วันนี้นะครับจะตามหา ตัวที่มันแปลกๆซะหน่อย นะครับเราเจอตัวที่มันธรรมดาขึ้นไปละ นะ มาดูตัวที่แปลกใหม่กันดีกว่า อยากเจอเหมือนตอนที่คลิป part 2อ่ะโอ้โห โคตรแปลก Good afternoon จ้าอังกัส ซิเพรนี่โอเคมีอันนี้นะครับเป็น Business F0103 อังกัสไม่มีแฟนอยู่ในด้วยไม่มีใครอยู่ด้วยกันเลย โอเค กัสซิเพรนี่ นะครับ ตรงไหมตรง ชื่อตรง ID 565 003 69 8845โอเคเป็น businessman นะครับ long neck <coughs> long neck wear hat โอเคใส่หมวก มีหนวดแล้วก็ตาเล็กๆก็ดูผ่านหมดนะ อันนี้ก็มีอันนี้ก็มี ก็ถูก ก็ถูก อือฮึไหนดูในทรีดิสไหมอยู่ เช็คคานเชือนะฮะ5513ต้องโทรเช็คกัน5 5 1 3 5โอเค นะครับไม่มีการรับสายเกิดขึ้นแบบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง ถูกไหมถูกแหละ <coughs> ไปได้เชิญจ้า สวัสดีจ้า โอเคเป็น shoemaker นะครับโรเบอร์สกี้พิชแมน F0102 รู้สึกว่าจะมีน้องชายด้วย นะครับน้องชาย มีพี่ชายไม่ใช่น้องชาย น่าจะเป็นพี่เนาะคนนี้น่าจะดูแก่กว่า นะครับรูปร่างค่อนข้างที่จะ ตรงตามลักษณะนะครับ ตรง เนาะเรามาดูว่าชื่อถูกไหมโรเบอร์สกี้พิชแมน โอเคถูกอันนี้ก็ถูก นะครับ114 652 289 7 3อุ้ยตรงนะครับอยู่ใน list รายชื่อไหมอยู่ ให้ผ่านดีไหม ให้ผ่านดีไหม ผ่านเนาะ ไหนลองดู อยู่โอเคผ่านได้ เฮ้ยทำไมมันอยู่วะ คืออยากจะแบบเจออะไรแปลกๆบ้าง เจ๊มีไฟจำได้เจ๊มีไฟชัวร์ๆลอยสตินสกี้ ลอยสตินสกี้โอเค F101 รู้สึกว่าจะมีแฟนอยู่ด้วยนะครับนี่คนนี้ โรมันสตินสกี้นะครับ โอเคมีทางซ้ายโอเครูปร่างใช้ได้ผ่านไม่ใช่รูปร่างใช้ได้ <laughs> รูปร่าง ถูกต้องตามลักษณะโอ้ย แหมเห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้เลยนะ มีโลโก้ มีนี้โอเคแล้วดูเลขบัตร894 569 723 651เราลองโทรไปหาซิว่า จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน1 1 5 2พิซซ่าสวัสดีค่ะเอายัง <laughs> อ๋อโรมันสติกกี้ speaking นะครับ โอเคตามสูตรนะครับภรรยาต้องไม่อยู่บ้าน เนาะ ถ้าอยู่ก็ชิบหายเลยวันนี้คนนี้ใครเลย โอเคให้ผ่านได้ครับ Good afternoon สวัสดีจ้าแต่ว่าขอบัตรเข้าหน่อยค่ะ น้องอยู่ไหนอย่า ไอ้ลุงนี่ นะครับอาโนสมิชู จำได้ F0201 นี่อยู่กับภรรยาคนนี้นะครับ อาโนสมิชู ถูกไหมถูกไหม ถูก โอเค ครับเป็นไรเดอร์ นะครับถูกไหมไรเดอร์ ถูกมีโลโก้ มีเลขบัตรพร้อม 7.8566 7.8566 219322โอเคมีนี่ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ใช้ได้ อยู่ใน list รายชื่อไหมจ๊ะ อยู่นะครับแปลว่า คนนี้ จะต้องโทรไปแล้วนะครับ เอ้ยกดผิด <laughs> โทรไปแล้วจะต้อง เขาเรียกว่าไงนะ จะต้อง อะไรจะต้องไม่มีต้องมีภรรยารับสายนะครับ5123โทรไปสิ5 1 2 3โอเคภรรยาอยู่นะครับ แฟนอยู่ไหม ตามสูตรเฮ้ย ปล่อยผ่านมาหลายคนแล้วนะ ฉันต้องปล่อยผ่านมาหลายคนแล้วนะ ไปได้ สวัสดีจ้าเจ๊คนนี้แล้วนะครับ ID อยู่ไหนเจ๊ โอเค ลาฟเทลินครับพุชิงไอตัวนี้เป็นปีศาจรอบที่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าถูกต้องตามไหม F0304 อ่าฮะ she is Hellraiser ลาฟเทลินครับพุชินถูกไหมถูก ถูกไหมถูก568 568 554 5 5 6 8 5 4 5 9 6 5 6 8 5 5 4 5 9 6 3 2 9ถูกต้องนะครับ หน้าตาผ่านดิ โอ้หน้าตาผ่านมาก ผ่านเลย นะครับเขามี อะไรนะ มี headband โอเค ลองโทรไปถามหาดูดิว่ามีคนอยู่ไหมทำไมถึงอยู่ใน list รายชื่อนะครับ4258เช็คดู นี่ยังไม่ปล่อยผ่านมาหลายคนแล้ววะ โอเค อยู่ใช่ไหม <coughs> ถูกต้องตาม step อุ้ยปล่อยผ่านมาหลายคนแล้วว่ะ เป็นไปได้หรอ มันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะไม่มีคนมาหลอกลวงกันเลยหรือไง มีนี่โอเค ลองถามดูดิ โอเคไม่เป็นปีศาจแล้ว อุ้ยปล่อยผ่านมากี่คนแล้ว อันนี้1อันนี้2อันนี้3อันนี้4นี่5 5คนแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราโทรหาไอ้นี่ แล้วไอ้เหี้ยนี่หายไปไหน แล้วไอ้เหี้ยนี่รับได้ไง ขอไอดีหน่อยน้อง เดี๋ยวเรารู้สึกว่ามันแปลกๆไหม ลองโทรไปหานี่แป๊บ266อ๋อไอคนนี้เรายังไม่โทรลืมไปคนนี้เราไม่ได้โทรนะครับถ้าโทรต้องไม่มีใครรับอยู่แล้วตอนนั้นเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ช่างมัน นะครับคนนี้มีเลขพร้อมมีนี้พร้อมมีอันนี้พร้อมโอเค ทีนี้เรามาเช็คเอ๊ะทำไมมีไฟสองข้างเอ๊ะอันนี้ไฟหรืออะไร อันเน่ อันเน่ มาอยู่ใน list รายชื่อนะครับอ๋อนี่คนนี้เราโทรไปแล้วนี่ เราโทรไปแล้ว แล้วมันอยู่ ถูกไหม เรามาดูกัน เราให้เชื่อโทรใหม่5123 5123เราโทรไปแล้ว มีคนอยู่เมื่อกี้ นี่ไง เอา นี่มันอยู่ตอนนี้ และนี่คือใคร คือใคร นี่คือใครครับ คือใคร มันไม่ใช่ อย่ามาอย่ามา หน้าตาก็ไม่ตรง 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 ขออนุญาตปิดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ยอม ไม่เชื่อ3 3 1 2บ๊ายบายจ้า อะไรอ่ะ มาจากไหนนี่ ไม่ใช่ อะไร necessary โอ้ยไม่ใช่กูไม่ให้ผ่าน กูต้องนี้กูนิด กูนิดค่ะ กูนิด มึงไม่นิดกูนิดค่ะ นี่ด้วย มาอยู่มึงมีหนอนเลยหน้าเดียว มึงอะไรกับมึง ไม่ตรง แล้วไปเล่นก็ไม่ตรง ไม่ตรงสักอย่างหนึ่งหนอนที่หน้ามึงอะไปทำอะไรมา กูไม่ได้ถามชื่อโอ้ยปิดเลย ไปท่า Good afternoon โอเคอยู่ใน list รายชื่อนะครับอัลโบสกี้พิชแมนนะครับคนนี้ ดออัลโบสกี้พิชแมนถูกไหม ถูกมีเลขนี้มีนี้พร้อม มีนี้พร้อมนะครับ รูปร่างหน้าตานำดูหน่อยสิ ผ่านตรงสเปคไม่ใช่หมายถึงว่าตรงคือตรงตามลักษณะนะครับอยู่ใน list ไหมอยู่ เราต้องโทรถามหน่อยซิว่าเพื่อความชัวร์ว่าเอ๊ะ อยู่หรือเปล่าอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย2 6 6 8อยู่จริงไหม โอเคไม่อยู่บ้านตามสเต็ป นะครับให้ผ่านได้ไหมให้ผ่านได้ หยอกหยอกหยอกเฉยๆจะถามให้มันตุกติกไงถามให้มันแบบมีพิรุธไงแต่ว่ามันไม่มีพิรุธแปลว่าเป็นเรื่องจริง นะครับ เป็นการจับโกหกในการโกหกอีกทีหนึ่ง What อะไรเนี่ย แล้วไม่คุยกับกูสักคำในไอดีในนี่ฮะ แล้วไม่คุยกับกูด้วยพูดไม่ได้ด้วย <laughs> แม่ง พูดไม่ได้ด้วยนะไม่ตรงอันนึง โอ้มาน่ากลัวเลย ไอ้เหี้ยนี่ถ้ากูเป็นยามแล้วกูมาเจออะไรอย่างงี้นะ <laughs> คือมันพูดไม่ได้ไงมันมีรูเต็มหน้าอะไรเนี่ยโอ้ เจอเนี่ยเราเจออะไรแปลกๆแล้วหนึ่งอัน นะครับวันนี้เจอแล้วโอ้ คนนี้ถูกต้องตามระเบียบนะครับดร. W กูขอให้นี่หน่อยสิ อุ้ยเดี๋ยวอีเลขนี้เมียนี่พร้อม มีตราพร้อมเป็นฟิสิกส์ นักฟิสิกส์นะครับ ดร. W อาฟตัน 0301 เหมือนจะมี แฟนเหรอคนนี้เป็นแฟนหรือเปล่า W ออฟตัน ชื่อถูก โอเคถูก เลขบัตร 250489 250489 656214 ยึดรายชื่อล่ะ list รายชื่อมีนะครับมี list รายชื่อเนาะถ้าโทรไปแล้วภรรยาจะต้องรับสายแล้วบอกว่า เขาไม่อยู่บ้าน ถูกไหม1425 1425 1425สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ไฟแอนส์แปลว่าอะไรอ่ะ คู่ขาไม่รู้ แปลว่าอะไร นะครับ แล้วก็ วางสายไปเลย <laughs> มึงวางสายกูเลยเหรอ ลองดูลักษณะก่อนเพื่อความชัวร์เอ้ยใช้ได้นะ โอเคฉันให้ผ่าน สวัสดีจ้าคนนี้เป็นแฟนนะครับเอเลนนอยสวอร์ด บัตรอยู่ไหนบัตร คนนี้ไม่เคยให้บัตรผมเลย สักรอบ โอเคมีครบมีตราพร้อม นะครับ04รู้สึกว่า โอเค เอ๊ะ เอเลนอย เอเลนอยมันไฟอยู่ทางซ้ายเขา เนาะหรือขวามือเราแต่ว่า มันต้องอยู่ตรงนี้สิ นี่ไง ไม่ตรงนะคะ ไม่ตรง ไม่เนียนค่ะ ไม่เนียน น้อง คือน้องจะมาหลอกพี่อย่างนี้มันไม่ได้ นะคะไม่ต้องโทรถูกไหม ไม่ต้องโทร มึงปลอมผิดนั่นมันพี่สาวมึง โอ้ย นั่นมันพี่สาวมึงถูกไหม เนาะ มันเฟดมึง3 3 1 2จ้ะ เราสามารถกดซ้ำได้ไหม แล้วเรากดเปิดไปเป็นไงวะ อ๋อต้องกดปิดประตูเท่านั้นถึงจะได้ <laughs> ไม่งั้นมันครีดไม่ได้ นะจ๊ะ โอ้โห มาแบบนี้อีกแล้ว กูขออะไรแปลกๆก็ แปลกตามสภาพ แปลกจริงนั่นแหละ แปลกทุกอย่างเลย <laughs> กู <laughs> คือกูไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้น เนาะ แปลกไปบางทีอะแปลกไป นะครับกูอึ้งเลย เจอแต่ละอย่าง <laughs> โอเคดีแล้ววันนี้มีอะไรแปลกๆนะครับจากปกติไม่ค่อยมี รอบนี้นี่แปลกๆละ ขาดใครอะขาดคนนี้1 2 2คนใช่ นี่เยี่ยมมาพอดีเจ มินี่โอเค มินี่โอเค วันนี้เหมือนจะปล่อยผ่านเยอะนะ นะครับเรามาดูหน่อยมาการเร็ต บับเบิล มาการเร็ตบับเบิลนะครับ อยู่คนเดียวโทรไปจะต้องไม่มีการรับสายถูกไหม Curly Hair นะครับ Round Nose ตาค่อนข้างจะเหล่แล้วก็ Big Smart นะครับทีนี้103 268 103 268 014 590โทรไปจะต้องไม่มีการรับสายเกิดขึ้นนะครับ6431 6 4 3 1 ชืด ชืด ทำได้ดีนะครับเจ๊คนนี้ ผ่านได้ <laughs> วันนี้แปลกแต่ แปลกทุกอย่างจริงอะไร ดูดิโอ้โห สวัสดีครับดูหน้าตาเขาดิ กูได้เจออะไรแปลกๆละ สมใจอยากเลยตอนเนี้ยคือแบบกูได้เจออะไรจริงๆดูไปดิ ปิดแม่ง3 3 1 2ขออะไรได้อย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะอ๋อขาดนี่ไงเอเลนอยสวอช นะครับคนนี้ยังไม่เข้ามาเลย เนาะด้วยความที่มันเป็นรูปรัก ที่ผ่านไปแล้วนี่ To make my normal นี่ไม่มีโอเคแต่ว่า ฮะ อ่าฮะ ฮะ ฮะ แล้วกูปล่อยไปแล้วเบอ อะไรที่มันไม่ตรง เดี๋ยว ไอ้บทโทรไปมันก็ ไหนดูที่568 554 569 3 จริงเหรอ เฮ้ยกูปล่อยใครไปอ่ะ <laughs> กูปล่อยใครไป โอ้ยมีทุกอย่างเอาชิบหายแล้ว ราฟเซลลินคับพุชินเฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่า คุณลุงโดนฆ่าแล้ว4258 4 4 2 5ไม่ โทรไปสิว่าเจ๊มาแล้วไม่ใช่หรอ นี่ไง ได้อยู่แล้ว เอ้า ตกลงมันจริงหรือหลอกนี่ ต้องมีอะไรที่มันแตกต่าง ต้องมี จุดแตกต่างครับ เฮ้ยแล้วมันอย่างนี้กูผิดตรงไหนอะ เอ้าชิบหายแล้วคนแรกกูทำผิดเลยเนี่ย568 554 596เฮ้ย ราฟเทลลิน ถูกแล้วครับพุชินเอ้า มันตรงตามสเปคกันนี่ อันนี้ถูกราฟเทลลินเอ้า ชิบหายแล้ว เอ้า เดี๋ยวกูผิดตรงไหนอ่ะ เอ้า แล้วกูปล่อยใครไปอีกทีนี่ ชิบหายแล้ว เอ้า ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูปล่อยแล้วไม่ใช่หรอ อะไรที่มันแตกต่างวะ เอางี้ไหม ผมให้เลือกระหว่าง เราจะปล่อยเขาไป หรือว่าเราจะกำจัดเขา นะครับ แต่ถ้าถามผม ให้เขาไปจัดการกันเอาเองให้เขา ไป จัดการกันเอาเองนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะชิบหายแล้วกูเดี๋ยวเราจะไปดูผลสรุปว่าผมพลาดอะไร นะ นี่เอเลนอยส์เวิร์ชถูกต้องเอเลนอยส์อีกทีกูต้องตรวจเข้มกว่าเดิมละชิบหายละ เอเลนอยมันอยู่ชั้นหนึ่งสเวิร์ช845 323 845 323 014 014956เป็นโมเดล นะครับเป็นโมเดล โอเค รูปลักษณ์หน้าตาโอเคถูกต้อง และก็ชื่อถูกไหมเอเลนอยสเวิร์ดชื่อ ถูกเอเลนอยสเวิร์ดถูก คนนี้ให้ผ่านได้ไหม ผ่านได้ ไอ้คีกูไม่โทรหน่อยหรอ เจอคนที่แล้วกูพลาดตรงไหนวะ นี่ไงกูโดน นานนี้ เกิดอะไรขึ้นวะ อันนี้ capture 6ในบอกคิว0ใคร นี่หรออย่าบอกว่าคนนั้นกู ไอคนที่สุดท้ายคนล่าสุดนะ เชี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปซะแล้ว นี่ครับเจอแล้ว นะครับคนนี้ <laughs> น้องผมไปนั่งคือตอนแรกเราตกใจไงว่าคนนี้เข้าไปแล้วไง ทีนี้ผมมานั่งอ่านเหตุผลตรงนี้เนาะมันบอกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้มากินใครเลยนะฉันแค่มากินอาหารตามปกติ เหมือนทุกคนทั่วไปนะครับปล่อยให้ฉันเข้าไป เพื่อให้มันเป็นเรื่องปกติซึ่งมันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะพิรุธแต่ผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้แปลให้มันชัดเจนคือด้วยความที่เราตรวจอันนี้นี้ เราก็ตรวจบัตรอย่างเต็มที่เนาะเราเห็นแล้วแหละถ้ามันดูแปลกๆแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจไงเพราะนึกว่าเป็นแบบว่า คืออ่านไปแล้วนึกว่ามันบอกว่า ฉันหิวข้าวอะไรเงี้ยฉันไปซื้อข้าวข้างนอกแล้วก็กลับมากินข้างในอะไรเงี้ยนึกว่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่จริงน่าจะเป็นพิรุธตรงนี้ โอ้ my god เกมมันก็ลึกซึ้งเกิน